เพิ่มผู้ใช้ใหม่นะครับ กดเมนูครับ ทาบบัตรแอดมินครับ ไปที่รูปคนอันที่3ครับ แล้วก็ข้อ1ครับ อันแรก กดโอเคครับ ครับ แล้วก็กดโอเคอีกครั้งหนึ่ง อันนี้เราจะเปลี่ยนแปลงเลขที่นะ ไม่เปลี่ยนก็กดโอเคไปเลยครับ
อ๋อ
เสร็จแล้วก็ข้อ2จะเป็นใส่ชื่อ ข้อ3จะเป็นหน่วยงาน ข้อ4จะเป็นนิ้ว เลื่อนมาข้อ4เลยก็ได้ครับ
เออเอาบัตรเลยครับ
คนที่5ใช่ไหมครับ งั้นเลื่อนมาข้อ6ครับ เป็นบัตร เลื่อนลงมาข้างล่างครับ ครับ ข้อ6จะเป็นบัตรเนาะ
อ๋อ
กดโอเคเข้าไป ทาบบัตรได้เลยครับผม ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ลองดูครับ
โอเคครับ
ครับ เรียบร้อยครับครับผม
ครับขอบคุณครับ